ถ้าอยากเป็นคนที่มีความสุขนะคะ คุณห้ามทำสิ่งนี้นั่นก็คือการ say yes กับทุกคนกับทุกเรื่อง คุณทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะทำทุกอย่างให้กับทุกคน แต่คุณเกิดมาเพื่อที่ทำบางอย่างให้กับคนบางคน คนบางกลุ่มเท่านั้น คุณไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดก็ตาม ให้มันถูกใจคนทุกคนบนโลกใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณจะเป็นใคร ว่าคุณจะทำอะไร ว่าสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณสิ่งที่คุณชอบคืออะไร แล้วคุณก็ทำเฉพาะสิ่งนั้น แล้วตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด อ้อยกำลังบอกคุณว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความสุข คุณจะต้องรู้จักปฏิเสธคนอื่น คือบางคนไม่กล้าไง กลัวว่าถ้าเกิดแบบเราปฏิเสธออกไปหรือเราไม่ช่วยเขาอ่ะ เขาจะไม่ชอบเรา หรือมันจะทำให้เขาเสียใจ หรือเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่รับผลของความไม่สบายใจของความทุกข์ก็คือตัวเราเอง คือคุณต้องชัดเจนว่าสิ่งที่คุณชอบคืออะไร แล้วก็ขีดเส้นให้กับตัวเองเลยว่า ถ้านอกเหนือจากนี้คือมันไม่ใช่ฉัน ฉันไม่เอา ฉันไม่ทำ แล้วเมื่อคุณชัดเจนกับตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้คนรอบข้างคุณชัดเจนไปด้วย คือเขาก็จะรู้ว่าอันไหนที่เขาทำได้ อันไหนที่เขาทำไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับคุณ เขาจะไม่ล้ำเส้นคุณ สิ่งนี้ถ้าคุณทำได้อะมันทำให้คุณรับรู้ได้ถึงพลังอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวคุณเอง ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ